คะ
เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองขณะที่ญี่ปุ่นเรืองกฤษฎาภินิหารขึ้นในทะเลเนี่ย ได้สร้างเรือรบที่ใหญ่ที่สุดขึ้นในโลกคือชื่อยามาโตะเนี่ย
อ๋อ
ก็จะไปบุกตีสหรัฐเนี่ย ก็เข้าไปถึงเขตพื้นที่กองเรือที่3ที่ใกล้กับฮาวายเนี่ยก็ถูกเครื่องบินสหรัฐถล่มเพราะสหรัฐเนี่ยในประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยไม่เคย
โอ้ อืม
มีเรือรบของสหรัฐลำใดถูกโจมตีเลยนะครับ เคยปรากฏมาแล้วในเวียดนามแม้กระทั่งในอิหร่านเนี่ยเป็นอุโมงค์หมดแล้วนะครับ
อืม
ประเทศจีนเนี่ยเป็นเจ้าตำรับสงครามอุโมงค์
โอ
นายพลจีนคนหนึ่งชื่อจอมพลหลิวป๋อเฉิง
้
ลูกน้องประธานเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเป็นคนเจ้าพ่อเป็นคน เจ้าตำรับสงครามอุโมงค์ขึ้น คือในยุคที่กองทัพปลดแอกประชาชนจีนทำสงครามกับเจียงไคเชกซึ่งได้รับการหนุนจากสหรัฐเยอรมันอังกฤษญี่ปุ่นนี่นะครับ
อืม
พวกนี้อาวุธด้อยกว่าก็เลยทำสงครามอุโมงค์ขุดอุโมงค์ โดยจอมพลหลิวป๋อเฉิงเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่อง
อืม อือฮึ
และมีความชำนาญมากทำสงครามอยู่ใต้ดิน ก็กองทัพหลังจากจีนชนะ สงครามแล้วตั้งประเทศจีนแล้วเนี่ยต่อมาก็มีสงครามระหว่างกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาในภาคใต้ของไทยเนี่ยครับกับอังกฤษญี่ปุ่น
อืม
ไอ้พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยก็ไปขอความช่วยเหลือจากจีน จีนก็ส่งให้นายพลหลิวป๋อเฉิงเนี่ยมาสอนให้ทำสงครามอุโมงค์เพราะอุโมงค์แห่งที่สองของโลกที่ใช้ในการสงครามมันอยู่ที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
เอ้า
มีมากที่สุด
โอ
นอกจากจีนแล้วมีมากที่สุดนะครับในยุคนั้น
้ โอ
เราก็ใช้ทำอุโมงค์ต่อมาเมื่อมีสงครามเวียดนามขึ้น
้
นี่เรารู้จักละ
เวียดกงต่อสู้สหรัฐก็โดนระเบิดมาก
อืม
ทาง นายพลหัวเวียนเกียบก็ต้องใช้สงครามอุโมงค์รับมือ ก็ไปขอความช่วยเหลือจากจีน
อืม
จีนก็ให้เวียดนามเนี่ยมาดูงานจากไทยเพราะเวียดนามเนี่ย
อื ม
มาเรียนรู้ทำสงครามอุโมงค์จากเฉินผิง อดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์มาลายานะครับอันเวียดนามเนี่ยทำอุโมงค์ได้เพราะมาเรียนจากไทยนะครับเรียนจากพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาแล้วก็ไปใช้สงครามอุโมงค์เนี่ยทำสงครามเอาชนะสหรัฐได้
อืม โอ
วันนี้อุโมงค์ทั้งหลายเนี่ยทำไปทั่วเยเมนแล้ว
้ โอ
เยเมน้จึงสามารถต้านรับสงครามได้ สหรัฐเนี่ย
อืม
ใช้กองเรือเข้าไปเท่าไหร่ก็โดนยิงจมนะครับก็เลยส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ทีโอโดรัสก่อนหน้านี้ล่าสุดเนี่ย ก็ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินชื่อ ทีโอ ไอเซนฮาวไปดไวท์ดีไอเซนฮาว
อืม
ซึ่งพร้อมทั้งกองเรือ คือเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำจะมีกองเรือที่ดูแลเนี่ย22 ลำนะครับรวมเรือได้น้ำด้วยประมาณ30
อืม
ลำเนี่ยเป็นขบวนไปเนี่ย
โอ้
ปรากฏว่าเรือ สหรัฐนับแต่ประวัติที่มีเรือรบเป็นครั้งแรกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เรือรบสหรัฐไม่เคยถูกใครโจมตีเลยในโลกนี้ไม่เคยมี
ทำไมอะคะ
เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองขณะที่ญี่ปุ่นเรืองกฤษฎาภินิหารขึ้นในทะเลเนี่ย ได้สร้างเรือรบที่ใหญ่ที่สุดขึ้นในโลกคือชื่อยามาโตะเนี่ย
อ๋อ
ก็จะไปบุกตีสหรัฐเนี่ย ก็เข้าไปถึงเขตพื้นที่กองเรือที่3ที่ใกล้กับฮาวายเนี่ยก็ถูกเครื่องบินสหรัฐถล่มเพราะสหรัฐเนี่ย
โอ้
ในประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยไม่เคย
อืม
มีเรือรบของสหรัฐลำใดถูกโจมตีเลยนะครับ
เพราะโดนยิงคืนไปก่อนแล้วอืม
ครับ เคยถูกยิงครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่ กัมพูชาจำได้ไหมครับ
อืม
แล้วเกิดทำให้เกิดการปฏิวัติในกัมพูชาขึ้นมาเกิดสงครามขึ้นมา
อ๋อ
สงคราม ตอนนั้นปลายสงครามเวียดนามแล้วนะครับ
อืม
หลังนั้นก็ไม่เคยเลย เพราะคราวนี้เนี่ยเรือรบสหรัฐถูกโจมตียิ่งกว่านั้นเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งเป็นที่เชื่อมั่นว่าใครโจมตีไม่ได้เพราะมีขีปนาวุธมีเครื่องมือต่อสู้
มหาศาล
คอยปกป้องป้องกัน
อากาศยาน เยอะแยะครับ
อืม
ถูกโจมตีจนทั้งว่าต้องสั่งถอนออกจากทะเลแดงออกไป
โอ้
เพราะเรือไอเซนฮาวเนี่ยจึงเป็นครั้งแรกเป็นความปราชัยครั้งยิ่งใหญ่ของสหรัฐนะครับ ที่แสนยานุภาพทางนาวีที่ถือว่าเป็นเอกของโลกและเป็นที่เชื่อมั่น
อืม
ในศักยภาพทางสงครามทางทะเลของสหรัฐเนี่ย ต้องถูกทำลายลง จึงต้องสั่งถอนเรือรูสเวลไปและเรือไอเซนฮาว
อืม
ไอเซนฮาวร์
ออกไป แต่สหรัฐก็เห็นว่ามันจะเสียหน้ามาก
อืม
เพราะถูกทำลายนะครับถูกโจมตีเสียหาย
อือฮึ
ก็เลยสั่งเรือกองใหม่ไป
อืม
เรือกองเรือบรรทุกเครื่องบินชุดนี้เรียกว่ากองเรือชื่อ ทีโอ
รูสเวล
ดอร์รูสเวล
รูสเวล
อืม
ซึ่งเป็นชื่อประธานาธิบดีเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดทันสมัยที่สุดมีอาวุธร้ายแรงที่สุด เพื่อเข้าไปประจำการในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในอ่าวเปอร์เซียเนี่ยไม่ใช่
อืม
ในทะเลแดงนี่ครับแทนเรือไอเซนฮาว
อืม ค่ะ
แต่พอส่งไปก็แทนที่ว่าฮูตีเขาจะยอมจะกลัวนะครับก็มาเลยก็จะจมเรือลำนี้ให้ได้
โอ
แล้วประกาศแล้วก็เตรียมแล้วก็โชว์อาวุธรุ่นใหม่ขึ้นมามากมายเช่นเรือโด้รนนะครับ
้ โอ
ไอ้โดรน
เรือโดรน
บรรทุกโดรน
เนี่ยมัน
บรรทุกโดรนไม่มีคนขับ
เป็นอากาศยานที่ไม่มีคนขับใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไอ้ฮูตีเนี่ยมันมีเรือรบที่ไม่มีคนขับแล้วและมีความเร็วติดขีปนาวุธ
อืม อืม อ๋อ
2.5 มัคพี่
เร็ว
ความเร็ว
อ๋อ
กว่าเสียง 2เท่า
2 เท่าของเสียง
ป๊าด
มีขีปนาวุธความเร็ว2เท่าของเสียง
โอ้ อือหือ
และมันยิงระยะใกล้เนี่ยใครจะไปรับมือมันทัน เพราะสหรัฐก็เห็นว่าชักไม่แน่ใจว่าถ้าเรือรูสเวลเข้ามาแล้วเนี่ยเกิดถูกจมเพราะฮูตีเนี่ยก็หมดท่าเลย
อืม อืม อ่าเสียเลย
ตอนนี้เลยสั่งให้เรือทีโอดอร์เรือรูสเวลเนี่ย
อืม
ที่กำลังอยู่ระหว่างเดินทางนะครับให้พักอยู่ที่เกาหลีใต้ก่อน
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดขึ้นไปที่นั่นแล้วเกิดถูกฮูตีโจมตีจมเนี่ย
โอ้เสียเลย
สหรัฐเสียเลย
อื
งั้นการที่
ม
สั่งหยุดชะลอการเคลื่อนตัวของเรือรูสเวลเนี่ยครับก็มันสะท้อนถึงการขาดความเชื่อมั่นในศักยะสงครามหรือแสนยานุภาพทางนาวี
อืม
สหรัฐนี่มีจุดเด่นอยู่ที่2จุดนะครับแสนยานุภาพสหรัฐเนี่ยขึ้นอยู่กับแสนยานุภาพทางนาวีกับแสนยานุภาพทางอากาศ
คืออะไรคะ หนึ่ง อ๋อ
วันนี้ทางนาวีเนี่ยตอนนี้ต้องถือว่าเสื่อมถอยมากที่สุดนับตั้งแต่ประเทศสหรัฐตั้งมาและทางอากาศยานเนี่ยทางเครื่องบินวันนี้ก็
อ๋อ อืม
ยังมีปัญหาการต่อกรกับเครื่องบินซู 57 ของรัสเซีย ซึ่งสู้กันไม่ได้ด้วยนะครับเพราะวันนี้สหรัฐเนี่ยก็ฝ่อลงไปมาก
อ๋อ อ๋อ
เพราะ
อืม
เขาบอกถึงบอกว่าเนี่ยการที่สหรัฐ ชะลอเรือ ลุดเว้นไม่เข้าไปในทะเลแดงเนี่ยอาจจะเป็นถึงวาระสิ้นสุดของยุคสงครามเรือปืน คือหมายความว่าความเชื่อมั่นหรือจะใช้เรือรบเป็นจุดคุมทะเลเนี่ยอาจจะจบสิ้นแล้ว
อืม
เพราะเวลานี้เรือรบทุกชนิดเนี่ยเป็นเป้านิ่งนะครับ
อ๋อ
เรือรบที่เร็วที่สุดความเร็วก็ไม่กี่นอต
อ๋อ
ใช่ครับ
70 นอตอย่างมาก
โอ้ยก็มาติด50ก็เต็มที่แล้ว
แล้วขีปนาวุธวันนี้มัน 20 มัคความเร็ว 20 เท่าของเสียง
เออ
ไม่มีอาวุธอะไรไปรับมือได้ เรือก็เป็นเป้านิ่งใช่ไหมครับ เพราะวันนี้
อืม
เรือรบเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์เชิงรุก คือส่งไปยึดประเทศอื่น ส่งไปยิงคนอื่นเขา อย่างสงครามตะวันออกกลางเนี่ยสงครามอ่าวในสมัยซัดดัมเนี่ยนะครับ
อืม
สหรัฐส่งเรือกองเรือบรรทุกบินไปกองเดียวเท่านั้นแหละเข้าไปโจมตีได้เพราะไปจอดอยู่นอกฝั่ง
อือฮึ
ไม่มีขีปนาวุธอะไรมาแตะต้องได้
ใช่